สวัสดีครับ อันนี้ก็มาฟาร์มควายนะครับเนาะนี่ครับ มาพบกับช่อง เอ่อ ฟาร์ม ฟาร์มวัวไทกี้พัฒนาครับผมช่องฟาร์มวัวไทกี้พัฒนาวันนี้ก็มาถ่ายทำครับคลิป การ ฟาร์มควายของของของใครนะครับนี่ฟาร์มควาย
ของไอ้จ่าแกะครับ
ของฟาร์มควายจ่าแกะอยู่บ้านอะไรครับเนี่ย
อยู่ บ้านไอ้ หนองแวงตำบลหนองขอนกว้าง
บ้านหนองแวง ตำบลหนองขอนกว้าง
จังหวัดอุดร
จังหวัดอุดรครับผมวันนี้ก็จะมาเปิดราคาเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สี่หมื่นครับ
ตัวนี้สี่หมื่นครับผมเนี่ยครับผมสี่หมื่นควายเป็นเป็นพ่อพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้พ่อ เอาพ่อบ้านๆก็แล้วกันครับมันไม่มีใบ
พ่อบ้านๆครับผมพ่อบ้านๆครับเนี่ยครับ
แต่ว่าอ้วนดี
อ้วนดีนะครับตัวนี้ เนี่ยครับประมาณสี่หมื่นครับซื้อขายกันได้สี่หมื่นครับ
ตัวนี้สี่หมื่น
เนี่ยหน้าหน้าเลยครับดูหน้ามัน พ่อบ้านๆตามบ้านครับแม่สายไหนมีไหมครับ
แม่มันตัว
สายบ้านหรือยังไงครับ
ตัวตัวนั้น ไอ้ไทยอุทัยไอ้ชลบุรีบอกอุทัย
อ๋อ อ๋อชนดี
นั่นนั่นนั่นตัวเขา แม่มันสูงร้อยสี่ห้า
นี่ครับแม่ร้อยสี่สิบห้า
เออ อืม
นี่ครับ
เออ
แม่ร้อยสี่สิบห้านะครับนี่ครับ สายอุทัย
อืม อืม
นี่ครับ
ตัวนี้สี่หมื่น
ตัวนี้สี่หมื่นนะครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็สี่หมื่น
มาอีก มาอีกตัวหนึ่งครับ
อืมสี่หมื่นเหมือนกัน
ตัวนี้ก็สี่หมื่นครับผม
อืมดู จับว่าใครได้
นี่ครับ
อืม
ประมาณกี่เดือนนะครับนี่
ตัวนี้สองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
ตัวนี้ก็ สี่หมื่น
ครับ
ตัวนี้ในใบลูกเก้าเจริญ
ในใบลูกเก้าเจริญครับมีใบมีหลอดใช่ไหมครับ
อืม มีใบมีหลอดตัวนี้
มีใบมีหลอดครับตัวนี้ลูกเก้าเจริญครับ
อืม สี่หมื่น
รีบมาเลยครับ สรุปแล้วตัวละสี่หมื่นประมาณนี้ครับ
นี้ก็สี่หมื่น
สรุปแล้วสี่ตัว
ตัวละสี่หมื่นหมด
ตัวละสี่หมื่นหมดมาดูเอาครับ
นี่ตัวนี้ก็สี่หมื่นนี่
เนี่ยครับผม ตัวละสี่หมื่นครับ มา
ตัวผู้
ตัวผู้นะครับแบ่งตัวผู้ครับตัวละสี่หมื่น
ตัวเมียก็แบ่งถ้า
นี่ครับ
ราคาได้
ถ้าราคาได้ก็แบ่งนะครับนี่ครับ
นี่ลูก
ฟาร์มวัวจ่าแกะนะครับนี่ครับ
เออ อันนี้
บ้านหนองแวง
อันนี้ลูก ช้างอุดรของผู้กองเป็ก
อันนี้ลูกช้างรอนครับ
ตัวนี้ ลูกช้างอุดรของผู้กองเป็ก
นี่ครับ
สูงร้อยสามสิบกว่าควายหนึ่งปี
ผู้กองเป็กครับ ควายหนึ่งปีร้อยสามสิบกว่าครับ
นี่ควายหนึ่งปีนะครับนี่
นี่ครับ
ควายหนึ่งปี นี่แม่มันสูงร้อยห้าสิบ
นี่ครับแม่แม่สูงร้อยห้าสิบครับ ตัวที่ลูกช้างอุดรครับ
แม่ยักษ์ใหญ่เลย แม่จิตรา
นี่ครับ
ตัวนี้ ราคา สามแสนห้า
สามแสนห้าครับแม่นี้
แม่นี้สามแสนห้า
ตัวเดียวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ ตัวเดียวสามแสนห้าเฉพาะลูกมันนะครับ
ครับ ครับตัวนี้
ปาด
ลูกช้างอุดรเหมือนกัน
ลูกช้างอุดรตัวเดียวสามแสนห้าเขาให้มาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ปาด
ตัวนี้ หลุดจอง
ตัวนั้นหลุดจองครับ ลูกตัวไหนครับเนี่ย
ช้างอุดรเหมือนกันครับ
ลูกช้างอุดรหลุดจองครับ
ตัวนี้เปิด สองแสนห้า
เปิดสองแสนห้าครับวัยกี่เดือนครับ
ปลายสิบเดือน
ควายสิบเดือนเปิดสองแสนห้าครับ
ตัวนี้ตัวตัวนี้น้องดาวช้างนะครับตัวนั้นน้องเอ่อ
น้องดาวช้าง
ช้างนิน
ตัว
ตัวนั้นช้างนินตัวนี้ดาวช้างจะได้จำชื่อได้
ตัวนี้ช้างนิน นี่ครับ ตัวนี้สองแสนห้า
สามแสนห้า
เออสามแสนห้าตัวนี้สามแสนห้าครับ
ตัวนั้นสองแสนห้า
นี่ครับ
ตัวนี้แม่มันเนี่ย
สามแสนห้า อันนี้หนึ่งปีมันปะ
ตัวนี้ ฮะ
หนึ่งปีใช่ไหมครับเนี่ย
หนึ่งปีพอดี
หนึ่งปีพอดีสามแสนห้าอันนี้เขา ให้ราคามานะครับผม
ตัวนี้ นี่แม่มันเนี่ย
ตัวนี้แม่มันครับ
อันนี้ ทับเจ้าแสนสถาน
ตัวนี้ทับเจ้าแสนสถาน
ไปขอเลิกลูกพ่อมาแล้ว
ดนแล้วน้อที่เฮาเป็นแฟนกัน
ครับ